สวัสดีค่ะวิดีโอนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับธุรกิจที่ผู้คนทั่วโลกต้องการเข้าร่วมธุรกิจด้วยเป็นอย่างมากเลยนะคะนั่นก็คือธุรกิจยูซนาเฮล n ซนค่ะซึ่งได้ชื่อว่าเป็นผู้นำโภชนาการระดับเซลล์ของโลกสำนักง,งานใหญ่ของยูซนาตั้งอยู่ที่เซาเล็กซิตี้รัฐยูทาสหรัฐอเมริกาเป็นบริษัทมหาชนจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ชั้นนาของโลก นิวยอร์กสต็อก c อ a ช g นซึ่งมีมูลค่าหุ้นสูงที่สุดในอุตสาหกรรมเดียวกันยุสนาก่อตั้งโดยนักวิทยาศาสตร์ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านโภชนาการของเซลล์ก็คือดรเรมรอนเวนซึ่งท่านได้รับรางวัลเอาเบิร์ตไอสไตน์วอรดและท่านมีปณิธานที่ถูกส่งต่อไปยังผู้คนทั่วโลกนั่นก็คือต้องการให้ครอบครัวของยุสนาเป็นครอบครัวที่มี สุขภาพที่ดีที่สุดบนโลกใบนี้ยุสนามีโรงงานการผลิตเป็นของตัวเองที่มีมาตรฐานสูงมากระดับเดียวก,กันกับโรงงานผลิตยาและยุสนายังสมัครใจที่จะใช้มาตรฐานที่สูงกว่าอย่างเช่น NSF standard USP standard ซึ่งเป็นมาตรฐานระดับสูงในการผลิตอาหารเสริมยูสนายังเป็นพาร์ทเนอร์ในการทำวิจัยร่วมกับสถาบันที่มีชื่อเสียงระดับโลกมากมาย เช่นสถาบันไลนัตพอลลิงซึ่งดรไลนัตพอลลิงได้รับรางวัลโนเบลถึง2ส,สาขาด้วยกันและสถาบันไลนัตพอลลิงก็เน้นในเรื่องของการใช้สารอาหารในการดูแลสุขภาพทอสสถาบันศาลยกรรมกระดูกชั้นนำของโลกมูลนิธิไคลเซนิกอินเด็กซ์ฟอนเดชันของประเทศออสเตรเลียรวมไปถึงมหาลัยที่มีชื่อเสียงอย่างเช่นมหาวิทยลาลัยยูทาห์บอสตัน โคโลราโดเดนเวอร์รวมถึงมหาวิทยาลัยซิกนีย์ของออสเตรเลียด้วย,ย,วยซึ่งนั่นทำให้นวัตรกรรมการผลิตของยุสนาล้ำหน้าเหนือคู่แข่งนับสิบปีเช่นนะคะล่าสุดยุสนาได้รับรางวัลจดสิทธิบัตรเทคโนโลยีอินเทอร์เรจนของอเมริกาซึ่งสารอาหารอินเทอร g เ n จนของยุสนาสามารถส่งสัญญาณสื่อสารภาษาเดียวกับเซลล์ในร่างกายของเราได้ ยูสนาได้รับรางวัลการันตีทั้งในระดับประเทศและก็นานาชาติกว่า750รางวัลซึ่งรางวัลที่ได้รับบ่งบอกถึงคุณภาพของยูสนาในหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นการผลิตผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมเทคโนโลยีที่ยอดเยี่ยมและรางวัลบริษัทยอดเยี่ยมด้านต่างๆอีกมากมายด้วยผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงของยูสนาซึ่งอยู่ในกลุ่มของนูทรซสติโกโปรดักต์ก็คือ เป็นสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพทางยาทำให้ยูสนาได้รับการบันทึกในวรารสารทางการแพทย์ที่มีชื่อเสียงซึ่งบุคลากรทางการแพทย์ได้ใช้เป็นคู่มือในการสั่งจ่ายยาให้กับผู้ป่วยอย่างเช่นคู่มือ PDR ของอเมริกา CPS ของแคนาดาและมนมในหลายประเทศยูสนายังได้รับการจัดอันดับให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดจากสถาบ,บันนูทรีเซอร์จากผลิตภัณฑ์กว่า1,600รายการ ในอเมริกาแคนาดาและเม็กซิโกซึ่งแบรนด์เหล่านี้ได้วางจำหน่ายอยู่ทั่วโลกโดยยูซนาได้รับการจัดให้อยู่ในระดับที่สูงสุดคือระดับ5ดาวแพลทินัมพลัสผลิตภัณฑ์ยูซนาเป็นแบรนด์ที่นักกีฬาที่มีชื่อเสียงระดับโลกไว้วางใจมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นนักกีฬามืออาชีพนักกีฬาโอลิมปิกนักกีฬาทีมชาติประเทศต่าง ต่างก็ไว้วางใจเลือกยุสนนาในการดูแลสุขภาพของพวกเขายุสนนาได้เปิดดำเนินการไปแล้วกว่า24สาขาทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยด้วยและธุรกิจได้เติบโตอย่างต่อเนื่องซึ่งนอกจากปัจจัยในเรื่องของการมีผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงเหนือคู่แข่งแล้วยุสนนายังมีระบบรองรับการขยายธุรกิจที่ยอดเยี่ยมอีกด้วยได้แก่แพลตฟอร์มต่างๆที่ช่วยนักธุรกิจขยายธุรกิจได้ง่ายขึ้นทันยุคทันสมัยมากๆเลยทีเดียวค่ะ ได้แก่ The Hub เว็บไซต์อัจฉริยภาพรองรับการทําธุรกรรมต่างๆผ่านระบบออนไลน์รวมไปถึงระบบการเรียนรู้ธุรกิจระบบอ e ีคอมเมิร์ซเต็มรูปแบบซึ่งนักธุรกิจทุกคนสามารถล็อกอินเข้าใช้ระบบงานได้ทันทีฟรีเว็บไซต์ส่วนตัวที่สวยงามสําหรับการขยายธุรกิจซึ่งคุณไม่ต้องเสียเวลาทำเองแต่ยุสนามีไว้ให้เรียบร้อยแล้วคุณสามารถนำไปทำตลาดได้ทันที และยูซูนายังมีแอปพลิเคชันฟรีสำหรับการติดตั้งในมือถือหรือแท็บเล็ตอีกนะคะได้แก่ยูซูน่โมบายฮับ ซึ่งมีฟังก์ชันในการใช้งานเช่นเดียวกับเว็บไซต์ The Hub และยังมีย s สน a c o n n e c t ที่ใช้บริหารและเชื่อมต่อลูกค้าของคุณโดยแชร์ข้อมูลผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆได้ทันทีลูกค้าของคุณสามารถสั่งซื้อสินค้าผ่านเว็บไซต์ส่วนตัวของคุณได้ทันทีเช่นเดียวกันซึ่งทั้งหมดนี้เหมาะอย่างยิ่งกับโลกปัจจุบันที่เข้าสู่ยุคดิจิทัลเพียงปลายนิ้วสัมผัสคุณก็สามารถขยายธุรกิจได้ทั่วโลก โดยที่คุณไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องส่งสินค้าเองเพราะสาขาแต่ละประเทศที่ลูกค้าคุณสั่งสินค้า จะเป็นผู้ส่งสินค้าให้ถึงมือของลูกค้าของคุณเองคุณจึงไม่จาเป็นต้องมีหน้าร้านที่จํากัดพื้นที่อีกต่อไปแต่คุณจะขยายธุรกิจไปได้ทั่วโลกที่สําคัญเว็บไซต์ของคุณจะทํางานแทนคุณตลอด24ชั่วโมงซึงแม้แต่เวลาที่คุณหลับอยู่ก็อาจจะมีลูกค้าที่กําลังสั่งสินค้าผ่านเว็บไซต์ของคุณอยู่ก็ได้ดังนั้นวันนี้ไม่ว่าคุณหรือใครๆก็สามารถเข้าร่วมธุรกิจยูสนาได้ เพื่อเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการสร้างรายได้ให้กับคุณสนใจธุรกิจยุสนาติดต่อนักธุรกิจยุสนาที่ส่งวิดีโอนี้ให้กับคุณนะคะ